สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X113PH นะครับสำหรับตัวนี้ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ contrast ratio 13,000 ต่อ 1 ความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับ ตัวนี้ชั่วโมงหลอดสามารถใช้ได้ 5,000 ถึง 6,000 ชั่วโมง แล้วก็ในส่วนของโหมด Eco นั้นสามารถใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นในโหมดปกติ 5,000 6,000 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ใช้หลอดไปประมาณ 200 กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองยังเหลือเยอะๆอีกยาวๆครับ ตัวนี้สภาพสวยแล้วก็ดูเลนนะครับ กว้างดีสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาเปิดเครื่องนะครับ ทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X113PH ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ เอาละครับ พร้อมแล้ว เปิดเครื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อพร้อมแล้วเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู แสงสีกันนะครับว่า 3,000 ลูเมนของเจ้า Acer นั้น แสงจะดีสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องกำลังจะปล่อยแสงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแสงกันนะครับคุณผู้ชมครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ กดเปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องก็กำลังทำงานอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับ เอาละครับ ก็มาแล้วครับนนท์ครับเห็นโลโก้ของ Acer มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer X113PH ความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 13,000 ต่อ 1 นะครับ หรือว่า Contrast ที่เรียกย่อๆนั่นเองนะครับ Contrast Ratio 13,000 ต่อ 1 นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปในไฟล์ YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูกันว่า ความสว่างนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ผมโหลดคลิปมาจาก YouTube ไว้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าความสว่างนั้นจะเป็นอย่างไรแสงจะแจ่มสักแค่ไหนครับ มาดูกันครับ นี่ครับมาดูนกฮูกสีขาวครับ ขาวเป็นขาวเหลืองเป็นเหลืองครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับดูแสงดูความเนียนของภาพนะครับ ดูนกนี่เนียนตาเลยดูครับ โอ้โห นกเป็ดน้ำแดงตัวนี้ ไม่รู้ว่านกเป็ดน้ำแดงหรือเปล่านะ แต่ว่าแจ่มมากครับ นี่แหละครับคือผลงานของเจ้า Acer X113PH ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ปล่อยแสงออกมาแล้วครับ ไม่ผิดหวังครับดูครับ ขาวเป็นขาว เทาเป็นเทาครับดูครับ โอ้โห แสงนี่แจ่มสุดยอดจริง ๆ ครับสำหรับเจ้า Acer X113PH ตัวนี้ครับ ผมทดสอบกับจอ 100 นิ้วนะครับ หรือว่า2เมตร50นะครับ 2.50 คูณ 1.50 นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ดูภาพครับ แสงนี้สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบภาพใสเนียนกริบนี่ไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้ โอ้โหรีบติดต่อผมได้เลยนะครับคาดว่าหลังจากที่รีวิวขึ้นช่อง YouTube นี้ไม่นานนะครับลูกค้าก็จะติดต่อมาแน่นอนครับ เพราะว่าภาพดูครับคุณผู้ชมครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดครับ Acer X113PH 3,000 ลูเมนครับตัวนี้ชั่วโมงหลอดเหลือเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ แจ่มจริงๆครับตัวนี้ สุดยอดครับดูแสง นี่ผมฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมมีช่องต่อ HDMI นะครับ นี่ฉายกลางวันเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ดูภาพครับผมเดินมาให้ดูใกล้ๆเลยครับ มาดูใกล้ๆนี่ยิ่งใสเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แจ่มจริงๆครับ เหลือเชื่อครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้ครับ Acer X113PH นะครับ แสง 3,000 ลูเมนนะครับหรือว่าความสว่างนะครับ 3,000 ลูเมนทีเดียวครับ ภาพสวยทีเดียวครับดูครับ โอ้โหสุดยอดมากครับดูภาพครับ ภาพนกนี่สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่อง Sisaket Channel ครับเดชชาติพวงเกตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ